สบายดี LT Vision รถไฟจีนลาวจัดกิจกรรมฉลองตรุษจีนอย่างคึกคัก สำหรับวันนี้นะครับ LT Vision ก็ได้มีภาพน่ารักน่ารักภาพสวยๆนะครับมาจากสำนักข่าวซินหัวควันเป็นควันหลงมาจากในเรื่องของเทศกาลตรุษจีนนะครับโดยรถไฟขบวนที่ ที ซี สองเจ็ดสอง นะครับที่วิ่งให้บริการบนเส้นทางรถไฟจีนลาวจัดกิจกรรมการแสดงอุปรากรจีนและการฟ้อนรำของชนชาติพันธุ์ไทยภายใต้แนวคิดจีนลาวใช่อื่นไกลพี่น้องกันร่วมสังสรรค์วันตรุษจีนครับช่วยสร้างสีสันและความสุขให้กับผู้โดยสารที่เดินทางในช่วงตรุษจีนนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงของรถไฟที่วิ่งกันอยู่ในประเทศจีนนะครับตอนนี้ซึ่งเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการวิ่งทั่วถึงกันได้อย่างเต็มที่แล้วตอนนี้ก็ยังไปกันได้อยู่แค่ในส่วนของจีนและก็ลาวในช่วงของชายแดนนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี